ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 21-22 มีนาคม 2564 ฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่ 3 แล้วนะคะ ลงวันที่ 20 มีนาคม 2564 ค่ะ ประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ รวมถึงฟ้าผ่า โดยจะมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ตอนบนตามลำดับ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงค่ะ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ โดยจะมีผลกระทบดังนี้นะคะ ในวันที่ 21 มีนาคม 2564 ภาคเหนือได้แก่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น และมหาสารคามค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ในวันที่ 22 มีนาคม 2564 ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราดค่ะ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ www.tmd.go.th .go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งช่องทางพิเศษนะคะก็ช่องของนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 20 มีนาคมกับนุ้ย Have a Nui's Day กันนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ เพื่อนๆเขียนเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆได้นะคะ หรือจะให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนบอกกันมาได้เลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคกลางตอนบนค่ะ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันไว้ด้วยนะคะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 มีนาคม 64 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่ค่ะ จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนนะคะ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่าด้วยนะคะ จะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะ ภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ตอนบนตามลำดับค่ะ ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 22 ถึง 25 มีนาคม 64 นะคะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็มีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ โดยอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 19-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-41 องศาเซลเซียสเลยนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนมีลมอ่อนค่ะอุณหภูมิสูงสุด37องศาเซลเซียสพรุ่งนี้ยังไม่มีฝนนะคะที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนตกละอองละอองตอนบ่าย2โมงค่ะปริมาณฝนก็ไม่ได้มากเลยนะคะแค่ 0.1 มิลลิเมตรเองค่ะพรุ่งนี้ก็ยังไม่มีฝนนะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยขอนแก่นชัยภูมิและนครราชสีมาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนมีลมอ่อนค่ะอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้มีฝนนะคะ ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนมีลมเอื่อยค่ะอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้มีฝนนะคะ ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิท้องฟ้าก็มีเมฆบางส่วนค่ะมีลมอ่อนอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้ก็มีฝนนะจ๊ะ ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสค่ะลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่อำเภอบ้านโป่งท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะมีลมโชยนะอุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียสค่ะพรุ่งนี้ยังไม่มีฝนนะคะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีมีฝนตกตอน 10 โมงถึงบ่ายโมงค่ะปริมาณฝนถึงบ่ายโมงเนี่ย 0.6 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดมีฝนตกตอน 10 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะปริมาณฝนตอน 10 โมงถึงเที่ยง 0.3 มิลลิเมตรเที่ยงถึง 4 โมงเย็น 1.5 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมปานกลางนะ อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสค่ะ พรุ่งนี้ยังไม่มีฝนนะ ที่อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ก็ยังไม่มีฝนเช่นเดียวกันค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งนะคะ คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ที่อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา มีฝนตกตอน 11 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนตอน 11 โมงถึงเที่ยง 0.2 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 3.4 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนถึง 4 โมงเย็นเนี่ย 0.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนเหมือนกันนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสค่ะ ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบพยากรณ์อากาศนะคะ แล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย